สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่ามาพี่น้องมามื้อนี้ลงทะเลนะครับผมปลาหมึกสายนะครับผมลวกลวกพอส่ำหนึ่งแล้วก็ อ่าเอาลงน้ำแข็งนะครับผมให้เพิ่นมีความเด้งนะครับผมแล้วก็มีน้ำจิ้ม สามรสตามมือนะครับผมอยู่ข้างหลังเนี่ยจังหน่อยนะครับผมมา แซ่บๆนำกันครับผมได้เม็ดสตอมาพร้อม สี่ห้าเม็ด <laughs> แล้วก็นี่มีหอมญี่ปุ่นปุ่นนะครับ อ่าเข้า ห้างเมื่อวานนี้ก็เลยได้ซื้อมาครับ มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันกับบ่าวแดงแล้วครับผม อืม อืม อืมอืม อืม อืม พอดีอ่อน <laughs> เข้าห้องท้อง จักสองสามคำครับ อื้อหือ น้ำจิ้ม จวดจ้าดดีขนาด อืม อืม อื้อหือ ขึ้นจมูก ขึ้นจมูก <laughs> เต็มเลยนะพี่น้อง บ่ได้น้อยเลยนี่ครับ ลงทะเลมาเนี่ย <laughs> ใหญ่หลายก็ไอ้ กินยาก <laughs> เนาะพี่น้อง กรุบๆโลดแบบเนี่ย อื้อหือ ได้จานมาใหม่แล้วนี่น้องหมวยสร้างให้ครับ <laughs> สร้างมาคู่กันเลยครับ อืม อืม ฝูงบินต่ำไง อืม สำนี้พอดีครับ บ่ได้ซ่อนมาสด เฮ็ดเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้ว ก็จะบ่ได้เป็นแต่ได้สดดอกจังดอกว่าครับผัดมาฮอดมันอยากสดได้บัดนี้ อืม อันนี้ลวกแล้วนะครับพี่น้องบ่ได้ บ่ได้แม่นปลาหมึกสดนะครับ อืม อืม คือกันกับไอ้ ผักหอมหอมบ้านเราแต่ว่า กลิ่นเพิ่นสิฉุนกว่าครับ อืม ใบนี่เหนียว โดนๆเถื่อ ที่ได้กินครับไปห้างก็เลยซื้อมาเมื่อวานนี้ครับพี่น้อง อืม ผมเรียง ซ้อนซ้อนกันครับ <coughs> หลายก็อย่างนี้นี่ <laughs> สุดยอด ใหญ่ลาเป็นยังยับยากพี่น้องเราต้องบิฉีกออก <laughs> อืม อืม พลอย สุดยอดเลยปลาหมึกสายครับ นี่แหละรสชาติที่ผมบ่เคยลืม เมื่อก่อนอยู่เหตุงานอยู่ ชลบุรี อู้สุดยอดเลยครับกิน อืม เมื่อก่อนหากินง่ายเหตุงานครับมีแต่ของทะเล <laughs> นี่ก็เข้าไปในเมืองนี่สามสิบกว่าโลครับ สาม สามสิบห้า สามสิบหกกิโล จังมีนะครับพี่น้อง ไปกลับกับ เจ็ดสิบโลพอดี <laughs> มีแต่หนวดงามๆ อืม แต่ว่าโบเหนียวนะครับพี่น้อง ลวกแล้วล่ะ เอานอกน้ำแข็งครับ จังพ่อย อืม ตาเพิ่น <laughs> อืม กรุบดีขนาดโอ้โหน้ำจิ้ม ข้นดีขนาดครับ หลายเติบ <laughs> เห็นคือจังน้อยๆอู้บ่น้อยนะครับพี่น้อง ได้ข้าวเทียวข้าวเหนียวห้องท้องก่อนละใครแน่ครับ ล้มมันนี่ครับ อืมหนวดงามเลย อื้อหือ ปล่อยแบบกรุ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 บอืม ฟีลแบบว่าเด้งๆนุ่มๆครับ อืม เดือต้นหนึ่ง เอา สุดยอดนะครับผม อันนี้เดือตาเพิ่น <laughs> น้ำที่ผมเอาลงน้ำแข็งครับ นอกน้ำแข็งขึ้นมา ไหลเพิ่ม <laughs> ออกเพิ่มนะครับผมอะ ลงทะเลนะครับพี่น้องคลิปนี้โอ้สุดยอดนะครับผมโดนๆเถื่อจะได้กิน ลวกจิ้มปลาหมึกนะครับผมมื้อวานนี่ เข้าไปในเมืองนะครับผมก็เลย แวะห้าง นะครับผมก็เลยซื้อออกมานะครับพี่น้องซื้อของทะเลมาหลายอย่างอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวจะครับเมนูนะครับผมแซ่บๆมาพี่น้องเบิ่งนะครับผมนะ ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมสุขุสุคนกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงนี่เด้อครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุสุคนนะครับผมนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับผมแบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้ก็อย่าได้มาผ่านนะครับผมลาพี่ลาน้องไปเพียงสำนี้ก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ